ฮอดเฮือนเลย อันไม่เท่าฮะเห็นหน้าเฮาเลยแล่นกอดปั๊บ ปรับให้อู้เธอก็เอาเลยเขาจะให้นะเขาจะนะเขาสิให้นะไม่ว่า
กอดไผ
กอดคอยนี่แหละ
ไปเฒ่าอยู่ไส
ไม่เท่าอยู่ที่เฮือนนาบ่าว
เออเฮือนนี่บ่
บ่พูดอยู่บ้านใหญ่พุ่น
บ้านใหญ่
เออ
เพิ่นยังเห็นหุ่งอยู่บ่
อ๋อ
เออเห็นหงอยู่
แม่เฒ่า
ไม่เท่า
คือว่าแม่เฒ่าว่ะ
อ๋อกันพระเจ้าเลยน้องไปอยู่จ้ะ
เรือนนอกเออไม่เท่า
เจ้าเจ้าเอิ้นเราอิหยังเรามีศักดิ์เป็นหยังเจ้า
ฮะ
แม่เฒ่าคนนั้นมีศักดิ์เป็นหยังแบบ
เราทำว่า
เราเป็นเอื้อยของแม่เจ้าบ่หรือว่าเป็นเอื้อย
เป็นอีหยังเจ้า
น้อง
ของพ่อเป็นน้องของแม่
น้องแม่
โดย
เออก็มีศักดิ์เป็นหลานสาว ถ้าเว้าแบบอ่าพี่น้องหั้นนะเว้าแบบญาติเครือญาติน่ะก็เป็นน้องแม่เจ้าก็เจ้าเอิ้นหลานสาวแบบนี้หั้นนะ
โดย โดย เช้า
อืมแต่ว่าพวกลูกๆนี่เอิ้นแม่เฒ่า
โดย
ว่าลูกเอ้ย
คือเมียนี่เอิ้นย่า
โดย
ก็ตามหลักหั้นนะ
รับเก่าเลย
แม่น
เห็นแล้วให้
เป็นละหาย
เออ
หัวเฮาก็ตกใจเลยมันกอด
เป็นหยังจังให้
เอา
คือบ่ถามเพิ่นเพิ่นดีใจบ่
บ่แม่นดีใจขึ้นฮอดน้ำหลานหั่นเด้หลานผู้เสียหั่นเด้
โอ้เราคอยหลานเรา
โดย
มันมีหลานผู้น้อยจักคนบาดนี้
หลานน้อยหั่นท้องยังเป็นผู้สาวตัวนี้
ผู้หญิงน่ะเสีย
เสีย
ก็แม่นแหละเนาะแบบว่ามันกะทันหันหั้นนะ
โดย
ถ้าว่าเรารู้ว่า เออน้องนี่เพิ่นมีโรคประจำตัวหั้นนะแบบรักษามาดนหั้นนะ
โดย
ก็ยังทำใจได้แหน่
โดย
อันนี้มันปุบปับแล้วมันทำใจบ่ได้เดะ
โอ้ยว่าโหดปุบปับเลยได้นะเขาว่าจากมือสิฮอดมือยังดีแล้วว่ะก็เจ็บมื้อนั้นก็ไปมื้อนั้นลูกโรงหมอกิกอก
อืม
ไปโรงหมอกิกอกเขาว่า
เขาใส่ยาบ่เขาซักยาให้บ่
เขาบ่ให้บ่ได้สักเลยเขาว่าท่านเจ้าสิไปนี่ละว่าไปสวรรค์ได้คนนี่มันหนักแล้วเขาว่า
โอ้ย
อืม
บ่พออยู่นี่อยู่นี่บ่ให้อยู่คนมันหนักได้เลยอะนะ
เขาเบิ่งคนเลยเด้เขาเบิ่งคนนี่เขาส่งแล้ว
เลยเขาจะส่งสวรรค์
เขาเอาบ่ได้เด้
บ่ได้มันเทื่อมันเป็นเลือดอิหยังเขาว่าเลือด
ตกโครง
บ่แม่นแบบเลือดมัน
ไข่เลือดเหนียว
ไข้เลือดนอกเลือดเหนียวหั่นน่ะมันเป็นทันหันหั่นน่ะมันมัน
ไข่เลือดเหนียว
ไข้เลือดเหนียวก็สิไข้ยุงคือกันล่ะว่าเนาะ
เลือดบ่แล่นติบัดนี้ เออ
ไข้เลือดเหนียวมันก็สิมาจากไข้ยุงติ
มันเป็นแห้ง
มันเป็นแห้ง
ตายไว
เล็กน้อยเขาบ่บอกดอกเวลาเป็นแห้งครับมันเป็นแห้งเลียรอเพิ่นจะตายเพิ่นจังบอก
คือข้าว ข้าวยาในไสวะได้กินยาบ่
โอ้ยกินยาอย่างนี้กินยามันก็แบบนี้แหละบ่เห็นเป็นลูกหางไปพวกผมก็ไปหนักเลย
เจ้าก็ข้าวคือคอยคือกันบ่
ฮะ
ข้าวยาเดี๋ยวนี้
แผ่นเพิดหั่นเด้
ข้าวยาอันนี้ ยาตันเสือนะ
ยาอะม็อก
เออ
อามอกนั่นกลิ่นมันแห้งคือหยัง
เออเบาๆนะ
ปาปาไปฮื้อตูบ
สู้ยังสู้
อ้าวฮื้อไม่เห็นหลังคานี่แล้ว นี่ดินี่มันเปียกนี่มาต่อกระเทิบนี่
ได้จะว่าจะเห็ดอัน
เว้าปัจจิหัว
ครัวนะ
เห็นทั่ว
เออ
อ้าว
อ่า
เอ๊ะจะได้เหรอ
ฮะ
อันน่ะบ่เห็นแล้ว
น่ะเห็นแล้ว
เออ
โอ้โหตาย
หาแล้วหาแล้วหาแล้วเบิดสำนั้น
เมื่อเช้านี้เลย
อันนี้
โด
ผลงานของไอ้กึ่ง
ก็คอยยัน ยันมันถึกน้ำยันมันแตกมันนั้นเขาเขาได้เลยได้หน่วยหนึ่งตอนนั้น
ใส่จะว่าว่าสิลือตู้มาเห็ดสิไผ่มาเห็ดอันหมองเห็ดอยู่เห็ดกิน
ป่ามันก่อน
พี่น้อง อันนี้นะคือเหตุผลที่ว่าเพิ่นไป ไปงานศพเนาะงานศพก็เครือญาตินั่นแหละลูกหลานญาติพี่น้อง
ไอ้ไอ้เกิงอธิบายให้ฟัง
แม่น
เพราะว่าเมียเมื่อวานนี่นะก็
ก็ บางทีถามนางร้อยนี่
ทั้งห้องทั้งไห้นำกันบ่
ถามเมียนี่สิบ่ค่อยฮู้หยังอืมถามว่าเป็นพี่น้องทางใดพี่น้องฝ่ายใดพี่น้องแบบใดก็บ่ฮู้หั้นนะต้องถามเจ้าตัวเพิ่นเอง แต่ว่าในกรณีที่ไปแบบนี้ เออ และคิดเป็นห่วงลูกเป็นห่วงเมียอยู่บ่และมื้อน่ะก็มื้อออกใหม่สองคำเออ และมื้อนางสองคำสามคำคืออาการนางสิกำเริบเจ้าก็คิดเป็นห่วงอยู่บ่
เป็นห่วงอยู่
เป็นห่วง
โดย
อ่าและได้บอกเมียอยู่บ่ว่า
บอก
ไปแหละไปนอนเด้อไปรับไปนอนเด้อเนี่ยนี่
ก็บอก
บอก
โดย
เมียพอบ่ได้บอกบ่
บ่ได้บอก
เมียพอผัวบ่ได้บอก
บ่ได้บอก
บอกพอเพิ่นว่าคันนั้นก็บ่ออก
อ่า
ก็บ่เอาบ่ได้บอกเลยจักสิมาบ่มาก็บอกคอยรถถ่าบ่คืนว่ะ
เด้อ ข้อยก็บ่ออก
อืม
ได้ยินอยู่เราเว้าหั่น
คอยน่ะคอยอยู่
เราว่าข้อยนอนบ่หลับว่ากี้กี้นี่ก็เป็นไห้แล้วว่าเป็นไอ
นอนบ่หลับบ่ได้นอนเลยว่าซั่น
อย่า
ขอยอยากยานอย่างเดียว
ประตูนี่คอยก็ล็อกไว้โอ้ยล็อกแล้วมากันหัวหัว
หลอกมันนี่ดิ
ล็อกได้ได้ว่าบ่แม่ฮะคอยย่านเพิ่นว่า
คิดยาก
ปกติแล้วเขาคิดว่า
เออปกติเราดอก
อันนี้ อ่าหลายคู่หลายคนก็สิบ่เข้าใจเนาะ
ล็อกก็บ่อยู่ดอก
อ่าในกรณีแบบนี้นะเรื่องความเจ็บความเป็นความตาย แต่ว่าบางคนเพิ่นก็มองไปในมุมมองว่าเออเจ้านี่บ่เป็นห่วงลูกห่วงเมียปานนี้ว่าฮักลูกแพงเมียเออ
เอาเอา
บัดไปแบบนี้บัดบ่บอกบ่กล่าวคันว่าสินอน ก็คือบ่มาบอกลูกบอกเมียก่อน หรือว่ามานอนอยู่พี่มื้อมื้อเช้าก็ไปแต่เช้าแบบนี้เพิ่นว่าหั่นนะ
โดย
นางร้อยก็เว้าแนวนั้น
โดย
มานอนพี่ไปแต่เช้าก็ได้นางร้อยว่า อ่า
แต่ว่าเอ๊ะเฮามันเป็นพี่น้องแล้วก็ปะบ่ได้แหล้วเขาเมื่อ
ฟ้าบ่ได้
โดยเป็นพี่น้องแล้วก็เห็นเห็นหน้าเห็นหนวดแล้ว
เอิ้นว่าคันคันว่าเจ้าบอกว่าบ่ได้มานอนอยู่พุ่นก็สิได้ไปนอนอยู่พุ่นเพิ่นเว้าไว้นี่ได้นางลอย
อยู่ เออเราก็เคยไปนอนอยู่อยู่คุณมันก็ได้
สิได้ไปนอนอยู่พุ่นอันนี้ถาเจ้าบ่คืนถ้าเจ้าสิมาว่าซั่น
ก็แม่นท่าดอกเรื่องท่าหั่นแต่ค่อยบอกเพิ่นก็บ่บอก
อ่า
ปะบ่ได้พี่น้องเอ้ยเออก็แม่นอยู่ปะบ่ได้ อันนี้ก็เข้าใจ
คันผู้อื่นหั่นค่อยบ่ไปชับ
บ่เมียสร้างแล้วได้ปลาบ่
ค่อยพากเอาคันผู้อื่น
หึ
อ่า
ปลาปลา
เขาเจ้ามีหลีมีตอนบ่
อ่าจะไม่หลีวะ
เขาลงเอามาลุ่มนี่แหล้ว
อืมเจ้าคือบ่ไปนำเขาซะบ่อ้เกิ่ง
บ่ไปแล้ว
ฮะ
บ่ไปแล้วไปนี่
เขาบ่ชวนบ่
บ่
เขามีหลีมีตอนติ
เขามีหญิงแต่ว่า
เงินเขาจะไปโตงโม
อืม
จะไปโตง
อันนี้ก็เข้าใจเพิ่นพี่น้องเอ้ยกรณีนี่เนาะก็เข้าใจแต่ว่า FC ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็บางคนก็เข้าใจ บางคนก็บ่เข้าใจ แต่ถ้าบางคนเพิ่นก็บ่
เข้าใจแต่ว่าเพิ่นก็คือแบบว่าเฮายากค่าลูกค่าเต้านี่ให้ให้มากลางคืนในมื้อมื้อเช้าแล้วไปแต่เช้าเพิ่นแต่ว่าเมียก็บ่ค่อยแข็งแรงแบบนี้ลูกเจ้าก็ยังน้อยแต่บ่สบายอีกแบบนี้เพิ่นน่ะเป็น
แม่นแม่น อืมก็แม่นอยู่
เรา
ห่วงลูกลูกกับเมียเจ้า
เจ้าฮู้บ่ FC ด่าเจ้าบ่ได้หยังเด้อสิบอกเด้อ FC ด่าเจ้าบ่ได้หยังเด้อ
เพิ่นนั่น
บ่ฮู้ดอก
อ่าเป็นสาเหตุที่เพิ่นบ่ฮู้นี่คือเราอ่านบ่ออกเขียนบ่เป็นพี่น้องเอ้ยไอ้เกิ่งน่ะไผด่าไม่เว้าหยังก็เว้าไปโลดก็บ่ได้สนใจก็บ่ฮู้หยังอีกหั้นนะอืมบ่ได้ฮู้นอนบ่ได้ฮู้ร้อนฮู้หนาวไปสัง <coughs> คนที่ฮู้น่ะ คือข่อยพี่ ไอ้เกิ่งเขาไปอ่านคอมเมนต์อืมจำเขาสิยองเจ้ามุนอุ้ยปุ้ย FC เนี่ย
ก็คือแบบเป็นห่วงลูกหั้นแหละเพิ่นเพิ่นเป็นห่วงลูกเจ้ากับเมียเจ้า
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ถอยถอนโตหลายคนไดเมื่อย้อนพฤติกรรมของเจ้าได้เพิ่นมองว่าเอ้ยบ่สมควรที่ซอยเหลือเพิ่นแบบนี้นะเพราะว่าเจ้าขี้คร้านจังซั่นจังซี่บ่คุ้มลูกคุ้มเมียถอนโตนำเบิดเออบอกก็บ่ฟังบ่เฮ็ดตามมีแต่โดยโดยนี่คือมื้อนั้นคือกันนี่คอยว่า ที่ว่าไปยามอืมลูกเมียบ่สบาย เมียก็เจ็บท้อง พอผ่านมามื้อหนึ่งสองมื้อไปอีกแล้วไปงานศพแบบนี้นะแต่มันเป็นเรื่องความเป็นความตายก็ว่ากันบ่ได้ พอบ่มีไผให้มันเกิด อืมแบบว่าเหตุการณ์มันแบบใกล้ๆกันหั้นนะเข้าใจบ่เออคือหากก็ผ่านไปมื้อหนึ่งสองมื้อเอามื้อนี้ไปอีกแล้วหั้นนะแบบนี้นะแต่ข้อยก็บ่ตีเจ้าเพราะว่าเรื่องแบบนี้ไผก็บ่อยากให้มันเกิด
โดย
เรื่องความเป็นความตายบ่ฮู้ดอกไผสิตายมื้อใดหั้นนะ
เออแน่นจ้ะ
แต่อยากให้เจ้านี่ ปรับปรุงปรับเปลี่ยนเจ้าของ เด้อ
ว่าหันผู้อื่นเขาก็บ่ไปคือกันเนาะอันนี้ก็เฮือนพี่เฮือนน้องเฮาก็ใหญ่นำเขา
แม่นก็เข้าใจตัวนี้ข้อยเข้าใจเจ้า
แต่ท่านเจ้าเจ้าก็ต้องบอกลูกบอกเมียเจ้าเจ้าอยากแบบ
เออเจ้าต้องมาบอกลูกบอกเมีย
เจ้าอยากให้แบบนั่นนอนเป็นหมู่แบบนี้
พอนั่นน่ะเห็นว่ามัน
เออฉันก็กลับมาบอกเขาก่อนก็ได้พอบอกให้เขาลำเขาคอย เมื่อวานนี่ ยืนอุ้มลูกคอยอยู่ออกมาส่องหาเออว่าผัวบ่มายามใดเด้สิมา
จ้ะ มากับตอนได้ค่อยมาเมื่อวานนี่ก็11โมงบ่
คอยว่า
บะ2โมงค่อยมา
ในใจข่อยเด้อเขาว่าคันมื้อนี้เจ้าบ่มานี่ถือว่าเรียบร้อยแล้วเจ้าเขาว่า เพราะว่าเจ้าเรียบร้อยได้ถ้าเจ้าบ่มาอีกมื้อนี้นะ
ขาดการติดต่อ
เออสาการติดต่อแล้วอ๋อบางทีอาจจะกินเหล้าเมามาตกน้ำห้วยน้ำห้องไปเบิดแล้วเขาว่า เบิดแล้วไอ้กึ่งเขาว่า
คอยได้ยินแล้วเขาเว้านะฮะ
เออบ่ยั่งแล้วเขาว่า
เขาอันงูดว่าว่าเจ้าตายนานน่ะสโลน้ำแล้ว
ไป
อ่า
อืม
แต่ยามันดอก
อ่าเรียบร้อยแล้วอ่ะปานนี้วัดผัวนางลอยแบบ ไปสองคืนเด้ซะยังบ่ได้มายังติดต่อบ่ได้อยู่
ใช้ซองคืนคืนเดียว
อ่าก็สมมุติว่ามื้อนี้ยังบ่มามันก็เป็นสองคืนแล้วว่ะ
กับมันมันเป็นนั้น
ติดบ่ได้โทรหา
เอ
ดอก
อ
บ่ได้โทรหาอันลูกเมียอีก
เออได้โทรหา
โทรหาอันเอื้อยเพิ่นน่ะคิดเครื่องหัว
หาในเมียว่าเจ็บท้องฮะเจ็บท้องหยังเจ็บท้องบิด
ทองฤทธิ์บอก
อ่าว่าเจ็บท้องบ่ได้กินหยังบ่หรือว่าในใดจะเจ็บท้อง
กินเจียวมากินมักพริกหลายเลยทำให้กระเพาะน่ะมันนะแผลกระเพาะเด้เจ้าบ่กินข้าวก็มักพริกเพิ่นกินเผ็ด
โอ้ย เรากินดิบหลายนะบ่แม่นหยังดอก
เพิ่นเจ็บซีเพิ่นก็เป็นห่วงได้
แหม
ให้เจ้า
เฮือน
บอกแล้วเขาว่าบ่ต้องกินเด้องมกระปูแล้วเอากระปูแล้วตำตำแล้วก็บ่ได้ใส่หยังใส่หยังใส่แต่พริกแป้งนัวบ่กิน
บอก บ่ให้กิน เพราะว่าร่างกายเราก็บ่แข็งแรงเด้ ตำกระปูนะ
แม่
อืม
เฮือนนี่มันหัวบ่เฮือนหัวบ่
หัวอยู่
หัวจักปอง
สองปองสามปอง
ต้องให้แก้ไข
ของเขาตอกบ่แน่นนะหัว
อ่าเป็น
ตอกตะปูบ่แจบบ่จักหรือว่ามันหัวในไสหัวในบ่อนตอกตะปู หรือว่าหัวบ่อนเฮาซ้อนสังกะสีแบบเฮาซ้อนกัน
บ่เฮาตอกตะปูบ่เจ็บ
อ๋อตอกตะปูบ่แจบ
โดย
เดี๋ยวต้องขึ้นไปแก้ถ้าซั่นแล้วมันสิหัว
มันก็ขึ้นไปตอกไม้เวลานั้นจื้อไว้ว่าบ่อนใดมันหัว
เจ้าสิปล่อยมันหัวแบบนี้ให้ให้นะนั่นไปเลยๆได้
บ่ ให้สร้างเพิ่นขึ้นไปเฮ็ด
แม่นเจ้าก็บอกเวลาสิเอาสังกะสีมาใส่นะสองแผ่นนี่
ตอก
พอมันหัวในไสแน่หัวในไสในไสเจ้าให้แก้เลยความยังบ่แล้วนี่เด้ถ้ามันแล้วแล้วสิแก้บ่ได้เด้
ให้เราอัน ตอก โดย
เขาจะให้เจ้าเฮ็ดเองได้บัดหัวในไส
แนวใดบาดนี้เรื่องสร้างอะนะค่าสร้างยังบ่ได้บ่มีอยู่เราเว้าอะไรได้ว่าคันว่าเขาบ่ได้เงินในข่อยนี่ข่อยก็เจ้าเฮือนแล้วล่ะว่าได้ไอ้เกิ่งเจ้าสิว่าแนวใดอ้าวเพราะ
ค่าสร้างหมื่นปลาย
เดี๋ยวว่าได้ได้
นางลอย มาฟังเอ้านอนเลย เป็น
ตาย
ซ่อมดู นึกว่านางอันอยู่น้ำลูกมานอนหันหลังให้ลูก
บ่ กินยากินยา
เออ กินยา
มันยังคือมากินยำเสานั่น
ก็ว่าอันเราถึงจะกินยามเช้า
เดี๋ยวนี้กินทั้งยามมื้อแลงยามมื้อเช้าติ
บ่
เมื่อวานนี่ถามว่าเมื่อคืนก็กินเมื่อเช้านี่ก็กินเจ้าคือกินกินหลัด
บ่บ่พักเลย
เออให้กินให้กินแต่กลางคืน
บอกบ่ฟังหรือบ่ได้บอกเมีย หรือบ่ได้กำกับเมีย
บอก บอกเขาว่ากินน่ะกินเม็ดเดียวเด้อคันกินตอนแลงแล้วก็ตอนเช้าบ่ต้องกิน
ก็แม่นก็บอกขนาดพ่อก็บอกคือกันเมื่อวานเขาก็บอกกันแล้วกินกลางคืนกินกลางคืนก็ไม่ได้กินหยังกินกินเผื่อกินกันไหวคือพ่อว่า
อา
อืม
มันเกิดขึ้นมานี่เห็นว่าพอเห็นแล้วได้ยาแบบนี้นะยานี่ระงับยาระงับประสาทแล้วมันแม่นปัวนะอันบาหมู่บ่แม่นไดยาระงับประสาทเห็นว่าคนละบาลอันดอนสาดมันตาย กินไปเรื่อยๆกิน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 มื้อเช้ามื้อแลงมื้อเช้ามื้อแลง
เขาให้กินมื้อละเม็ดเขาไม่ได้กินมื้อเช้ามื้อแลง
บัดนี้หลังจากอันนั้นแล้วก็มันบ่มีแล้วมันเหงาแล้วบัดนี้ มันเหงา มันเฮ็ดคืออย่างมื้อนั้นน่ะก็ซื้ออีกซื้อกินอันนั้นคือว่ามีแฮงนี่ฮะเฮ็ดปึ้งปังเฮ็ดหั้นน่ะ
เขาให้กินแต่มื้อละเม็ดได้เพราะยามันแห้งเด้
ก็แม่นหั้นแหละ
อ่าเจ้าไปไปกินสองเม็ดนั่นแหละมันก็หวนก็ตายกันนั่นก็
บัด ฟังเขาจะเว้า บัดก็กินไปกินมาแล้วกินบัดนี้มันกึกไว้บัดนี้ ปากบ่ได้บัดนี้
มันระงับปากไว้บาดนี้
โดย
อืมประสาทปากเด้บ่ให้เว้า
มันกึกไว้บัดนี้บัดฮอด 2-3เดือนแล้วก็
บ่แม่น บ่แม่นสมองบ่ทำงานบ่
บ่ได้กินว่านั่น2-3เดือนมันเป็นไปทั่วทีปแล้วบัดนี้
ประหยัดสมองอันหยุดสั่งงานนะมันก็บ่เว้าแหละสมองบ่ได้ทำงานเลยเด้
ตายบัดนี้
อันนี้คือกันจะก็บอกเมียเจ้า
บ่ย้านตายบ่นางลอยลอยเอ้ย
อาญาติเมียจะตาย
อยากนอนบ่ลอยลอย อยากนอนบ่
ไปกินยาแล้วอยากนอนแต่ว่ากิน
บ่กินได้โพดเขาก็บอกว่าเขาให้กินแต่ไปกินกินตอนเช้ากินตอนเช้าไปไหนก็
ตอนแลงเอา
แม่นบ่อยากนอนน่ะ
ต้องกิน
เขาให้กินตอนแลอันนากลางคืนเอา
บ่ไอ้เพิ่น เออดมอยู่พี่น้องเด้อตาสิกำเนิดบ่
แม่น บ่บ่บ่
เพิ่นคือตาลอยๆ
โอ้ยอยากกินยานะเคยถามว่ากินแล้วบ่ยาเคยกินแล้วกินแล้วก็นอนเมื่อคืนนี้ก็บ่ได้กิน
เพิ่นคือตาสีลอยๆเอาอยู่แนวนี้นอนอยู่นี่
บ่แม่นบ่มื้อบ่แม่นมื้อ
บ่ดอกมันวิดเลยสองคำสองคำหรือสาม
สามค่ำมื้อนี้
สามคำมันมันวิด
อดหลับอดนอนเด้
ออกใหม่สามค่ำมื้อนี้
แม่น มามาล่ะข้อยหันข้อยบอกข้อยว่าบ่ต้องกินหลาย
กินยาบ่มื้อเช้าน่ะ
เมื่อ
อยากนอนบ่เดี๋ยวนี้น่ะ มันยากุมแหละบ่
แต่จะบอกมึงด้วยกินแต่ยามแรงให้กินยามเช้า
ให้กินแต่ยามมื้อแลงเด้อก่อนสินอนเด้อยาหาเด้อเจ้าอยากกินยามมื้อเช้าเด้อ
มื้อละเม็ด มื้อละเม็ด
กินมื้อละเม็ดได้
บ่ได้ให้กินมื้อละสองเม็ด
จะกินมื้อละสองเม็ดบ่นางลอยฮะ
แล้วเมื่อคืนจะกินบ่ทำ
ช่องแม่
กลางคืนกินอยู่บ่
หาดิ
กลางคืนก็กิน
มันเป็นช่องแล้วหั่น
กินสองเม็ด
กลางคืนก็กินยามมื้อเช้าก็กินบ่อ้าวมันก็เป็นสองเม็ดตัวมือหนึ่งก็กินมื้อละเม็ดได้ให้กินแต่กลางคืนแหละพอ
คันเราบอก มันจะหายหาหายานั่นแหละ
แต่เราจะสิตุยปะลูกจะสิมาเราอีกแล้วกินหลายละยามแห้ง
เขาบ่ให้กินว่ายาน่ะบ่ต้องกินหลาย
ขนาดแพทย์หมอเขาก็สั่งบ่แห้งแล้วก็ให้กินเม็ดเดียว
อา ขนาดเราไปซื้อเราก็ยังถามว่ามึงกินจักเม็ดเออเราว่ากินมื้อละเม็ดเอ้าแนวนั้นเพิ่นให้กิน
ตอนกินมื้อละเม็ดที่ฟาดมื้อละสองเม็ดอยู่
คันยานั่นเขาบ่ย้านยานั่นเขาถึงมันว่าเราบ่กินอันนี้ถ้ากินแต่เดือนดับก็อันซองคำหมดเท่านั้นเรากินแต่เดือนนั้นนี่ก็บ่บ่ได้มื้อได้มันระงับไว้เด้
สิไปไสบาดนี้คือตอดตอดไปคือบ่มีแรงครับบัดออกมาหาผัวบ่อ้าว
มันสิกำเริบแล้วบ่แกงหน่อไม้
อา
ออกมาหาผัวติ
ไปเลยป่ะไปเลยป่ะฮะ
ถามดู เป็นจั่งใดโอเคอยู่บ่
ที่ตะกุ้ง เจ็บท้องบ่บ่สักบ่ฮะสักบ่ฮะยังไม่ให้มีทองคือทองบิด มันบิดจิ้วจิ้วคือทองบิดนี่นะ
เจ็บท้องบิด
แม่นมันจะกินทองกระบูเห็นบ่
เจ็บท้องบิดเป็นหยังบาดนี้
ตายเพราะ จะเป็นหยังก็เจ็บท้อง
เออ
มันติดท้อง
ท้องต้องกินแนวบ่นั่น
กินแนวว่า
กินอะม็อกน่ะ
บ่สะอาด
คาลัมโอ
บ่ได้บ่
ฮะ
้ยคนบอก
กินอะม็อกเด็กน้อยน่ะบ่ได้บ่
บ้าติกินกินที่เช้า
เห็นบ่
กินยาดีเจ็บท้องกินอันแบล็คเบอร์รีนฮะ
ครับ
แบล็คเบอร์รีนหรือว่าโอรีโอ
เออ โอริโอ
แต่ก่อนนี่แบล็คเบอร์รีน
โอริโอ ยาสมัยก่อน
ซุมื้อนี้มันเขากินแบล็คเบอร์รีน
อะแม่อยากจะโดย
เอาเอาเอากินนี่เอา
อันนี้เจ็บท้องกินเดี่ยงพริกนี่เขาก็ถูก
ราคาคือตักนี่คาบนปู
แล้วแล้วน้องหลองเขาบอกว่าอย่าไปนั่นหลาย
อืม อย่ากินดิบหลายคอยบอกว่าจะกินดิบหลายนะ
ครับ
เขานั่น
ปลาดิบเดี๋ยวเพิ่นก็กินบ่
น้ำ
ครับเขาบ่เคยเห็นครับได้ยินเป็น FC หรือว่าบอกของแฟนใช้ถ่ายบ่าวนงบ่
แม่ง
นั่นดี
เราก็ตอกเมื่อนั้นนะ
กินจนได้
ไผเฮ็ดนั่นชั้นวางเตาน่ะ
นั่นเด้
เจ้าบ่
โดยเฮ็ดมื้อเช้านี้
ไปเห็นแล้วแม่แล้วก็ได้
พยายามอย่าให้มันเปียกฝนเด้อเตาอะน่ะเด้อ
โดย
มันเปียกกันเรียบร้อยแล้วก็
เคียงหั้นนะเคียงหั้นนะคือบ่เอาขึ้นไว้เทิงแหน่บ่อนครัวปูครัวปลาแล้วหมาเลียได้หั้น
โดยบอกแล้วมื้อเช้านี้เขาว่าขึ้นเทิงมันนะว่ะ
อันนี้หอยไว้หอยไว้นี่หอยบ่มันจะหอยไว้ได้นะก็ได้
มันมีแนวห้อยบ่
นี่เราต่อไป
อ่าบ่
หอยไว้จะบ่ต้องไว้นี่หรอกมันเปียก
เคียงน่ะมีตะปูบ่ มันมีแนวเกาะบ่งวงบ่
มีหมด
นี่
ตะปูคอยตอกไว้ให้หมด
เลี้ยงมันมีแนวหอยอยู่
จักตอกตอกเบิ่งนำต้นเสานี่กว่าจนบ่มีเสาใดว่าง มีแต่ตะปูฮอบเรือนเลย
บ่ต้องกินข้อยบอกว่าปลาดิบปลานันยานะ อันนี้ข้อยแยะข้อยยะ
นางร้อยกินปูกินปูดิบว่ะกินปลาดิบ
เออ
กินตอนใดมาได้มาถามร้อยกินปลาดิบบ่
เราว่าบ่
กินว่ะ กินเพิ่นว่ากิน กินตอนไหนกินปลาหยังปลาน้อยๆเพิ่นว่า
โอ้ยแนวนี้ฉันจะกินฮะ
บ่
เออ
กินของดิบนะ
เออ
ปลาเราเป็นอันนั้นนางร้อย
ให้ข้อยเห็นลาบอีก
อืม
ข้อยว่าบ่บ่เฮ็
ผีดิบบ่
ลาบปลาดิบนะบ่
ดนะ อืม
บ่เคยกินเพิ่นเพิ่นบ่กินให้เห็นจักเทื่อดอก
อันนี้ข้อยอยากซื้อยาอันนั้นยาทาในท้อง5,000กีบ
ฆ่าแม่ท้องไผ
ทาในท้องเมียหั่นแหละ
บ่เคยฆ่าจักเทื่อบ่
บ่
เท่าใดก็
5,000กีบ
คือบ่ซื้อมากิน
ยาลูกกลอนบ่จักคันว่า5,000กีบนี่
ก็ลูกก้อนหั้นแหล้ว
ยา
อา
ยาแผนโบราณ
เออคันว่ายานำร้านนั่นยา วิทยาศาสตร์น่ะบ่ได้ดอก5,000น่ะยาฆ่าแม่ท้องคันว่ายาลูกกลอนทั่วไปน่ะ <laughs> เออสิได้อยู่5,000กีบน่ะ
ได้
ลูกสาวเจ้าแต่ก็สิหลายคือกันเคยขายคือ
เออ เห็นแม่กินมันก็ตอบคือกันแหละ
อันนี้ FC ยังวันลุงเพ่งนี่จอยลงใช้แม่พญาลายว่ะ
เบาๆแล้ว อืม
กินดิบ
คำบอกก็อยู่พุ่นก็
แม่พากินดิบว่าสัตว์โย
ลุง ลุงกับป้าบ่ให้กินอยู่พุ่นเขาเฮ็ดกินให้อีกลุงกับป้าเขาว่าให้กินอย่ากินเด้อย่ากินนะมันเพ็ง
บ่ เรื่องเรือนนี่ขึ้นมานอนเลยบ่บัดนี้
มันขึ้นนอนเลยแล้ว
เฮ็ดแนวใดแหละแก้เคล็ดแก้หยังแหละบ่
เนี่ย
มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ
อ่า
พี่ยุรดาน่ะจำได้อยู่บ่
จำได้อยู่
บ่แม่นเปลี่ยนเลขออกแล้วบอกก็คือหง
ชื่อยุรดาน่ะ อ่า เพิ่นแนะนำ
ให้อันนี้
แก้เคล็ดแบบว่าเราขึ้นชั่วคราวก็ได้ แบบครอบเจ้าที่เจ้าทางอิหยังนี่นะ เจ้าที่เจ้าทานนี่นะ
ใช่แล้ว เรา
เจ้าเฮ็ดแนวใดเจ้าขึ้นมาเจ้าเฮ็ดแนวใดได้ยินแต่นางร้อยว่าผูกแขนว่าซั่นอืมผูกแขนแล้วก็เฮ็ดคือตายเฮ็ดกะติตายเฮ็ดแนวใดแก้เคล็ดซุมเจ้า
เอกติตาย
ว่าบ่เคยได้เรื่องนี้เด้อ
ฮะ
บ่เคยเฮ็ดเลย
เอาบ่เคยผูกแขนให้เมียเป็นหยังซ้ำ
บ่บอกอันลอยเว่าว่าเจ้าที่เจ้าเจ้าขึ้นเพื่อนกันสองคนน่ะเข็ดกะติตายว่ะ
อืม
แล้วพวกก็ผูกแขนเอาขึ้นเพื่อนใหม่
เฮ็ดหยังสามมื้อน่ะคือเห็นผูกแขนให้เมีย
พูดแค่นั้นน่ะก็พูดแค่เล่นซื่
อ้าว
อ่า
อๆโอ
ผูกแขนเล่นซื่อๆเขาว่า
เมียเว่ามั้นก็คนก็ยังงง
ยค่อยค่อยก็จนงงว่าพูดแค่แต่
อ่ะงงแล้วยังไปถามเจ้าเราเจ้าชิว่างง
ผูกแขนเมียเล่นซื่อๆ
แม่นเราว่าเฮาพันอันนั้นนะนี่เราว่าพันไปหันไปนี้พันบ่ดีแล้วค่อยผูกเอาแนวนั้น
กันบ่ดี แค่เอา เออ เพิ่นน่ะว่าได้ขึ้นเพื่อนใหม่เพิ่นน่ะ
อุ้ยนางลอยไปทางใดแหละ
เมียลอย ตัวคนจะเลยแล้วเจ้า
ไปนั่งอยู่ในไสอันนั้นเบิ่งดูฮะเออนั่งบ่หรือยืน
ว่าผูกแขนเอาว่ะ แก้เคล็ดขึ้นเฮือนใหม่ เฮ็ดได้คุยได้แก่เข็ดนอนแล้วเฮ็ดรีตาย
ผู้ใหญ่เพิ่นฝากมา บอกว่าต้องแต่งขันห้าคักแน่ได
เออนึกยินอยู่เราบอกเมื่อคืน
ไผบอกอ่าต้องแต่งขันห้าในหัวบ่นอนแล้วก็
โอ้เอาเลยฮะเดี๋ยวไปหยิบเตียงจากเงียนเอากู
ตั้งนะโมสามจบ
พอจะถี่จะทางแหละ
เจ้าสวดได้อยู่บ่นะโมสามจบน่ะ
เออก็ได้เห็นเนาะ
บ่เจ้าจะพาเว้าเอาลองมึงดูนะโมสามจบนะโมตัสสะสามจบ
นะโม สามจบฮะ
แม่นนะโมตัสสะน่ะได้อยู่บ่
ได้ที่เป็นหยัง
เอาลองมึงดูฮะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอ่า
อ่า
น่ะ
แล้วก็อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
อันนั้นบ่เป็น
เป็นอะไร
บ่ได้
บ่
ตอน
ไปไปกับยากนะกับตั้งโมสามจบนี่ก็ได้
เพิ่นว่าเพิ่นว่าตั้งนะโมสามจบ อืม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธหั่นบ่
ตั้งนะโมสามจบก่อนจังอะระหัง
แม่น
อืม
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิแล้วก็
ขอ
แบบว่าเฮาขอ
เจะที่จะทาง
อ่า เจ้าที่เจ้าทางคุณพระคุณเจ้าอิหยังนี่แหละ
เออ โอ
โอ้ยแล้วก็เว่าเป็นอยู่ดอ้ก
อันนั้นเขาไหว้พระหั่นบ่
แล้วก็ไปจุดธูป
จุดถูกคอแบบ
บอกบาทหนึ่งจุดธูปธูปสามดอกผู้ไปจุดอยู่นอก บอกว่าขอขึ้นอยู่
ขอ ขออยู่
ขออยู่ขอเซาก่อนเพราะว่าอยู่นะฮะมันอยู่บ่ได้ฝนตกมันเปียกมันเปื้อนอืมมาแล้วก็
หรือสิอยู่เลยก็บอกเลยแล้วแหล้ว
บัด บัดเฮือนแล้วเฮือนหยังก็สิขึ้นอย่างเป็นทางการอีกแบบนี้นะเฮาอยู่ก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะให้ร่ำให้รวยให้หั่งให้มีอ่าค้ำหน้าคูณหลัง ให้มีผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นฮักเพิ่นหอมเฮือนซ่านก็ให้มันแล้วไวๆ
เพื่อนกระซานน่ะมาแล้ว ให้มีผู้อันนั้นแหละ
เว้าเอาแนวใดดีๆ
โดย
เราก็สิบอกเป็นอะไรเป็น
มีบ่เทียนน่ะ
บ่มีดอกเทียน
ไปเอาอยู่ไสสบานนี่เทียนกับธูป
เอา เอาอยู่เรือนเขาพู้นแหละ
เขาขายอยู่บ่เนี่ยฮะ
พาอยู่
อืมขันห้านี่ก็เอาไว้ในหมอนในหัวบ่นอนหั้นแหละ
อะก็เดี๋ยวว่าไปแต่งอยู่พุ่นบ่แต่ง
บ่แต่งอยู่นี่แต่ว่าธูปลงไปจูดอยู่พุ่นไปบอก
เออ อืม
ข้อย
เอาคนละวะคนละว่าเต็งขึ้นเด้
ข้อยซื้อมาแล้วข้อยซื้อมาสองมื้อแล้วข้อยถือมาแล้วบ่เห็นเจ้า ภายในสองมื้อน่ะให้ลูกชายข้อยแล้วลงไปลิ้นบาดก็ลงจากรถเลย
เรียบร้อย
ปะไว้อยู่เรือนพู้นแหล้ว
อืม
เสีย
สิสิเตะสิสิเตะนั่นแหละข้อยสิอันนั้นสิเฮ็ดคือเจ้าเว้าหั้นแหละ
อ้าวพี่น้อง เฮ็ดก็เฮ็ดให้ข้อยเฮ็ดนำ
อืม
นี่เด้ไปขอนี่ก็ได้นี่นี่
ธูปสามดอกก็ไปจูดอยู่ต้นน่ะก็ได้
จูดในต้นนั่นแหละ
อืม
แล้วก็บอก
จูดเดินห่างกันนั่นแหละ
ให้เจ้าไปนำข้อยนำเฮาบ่จักหลาย
เอาก็ไปนำ
เออ
สิเว้า
กันข้อยสิพาเว้า
เออ
อ่า
เพราะว่าเราอะไรคือเราว่า
เอาเว้าได้ก็เว้า
แต่เราว่าบ่ได้ก็เจ้าก็พาว่า เฮ้ยเราต้องเว้าได้แหละ
บ่ก็ให้เจ้านั่นเลยเพิ่นและบ่าวลาวและไปนำกันเฮ้ย
โอเค
ไปนำกันอยู่
เออแม่นเราพ่อหยอกพ่อใหญ่แหละเออคนคนผู้ดีมีฮู้นะ
โอเคเด้อพี่น้องเด้อสิได้ สิได้จบ
แต่อย่าว่าผู้ใหญ่
คลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน
เอ อ
สาเหตุใจเกิงบ่มากอะ
แม่น
โอ้เลยเนาะ
รู้แล้ว
คำตอบเรา
สาเหตุที่เพิ่นไปสิว่าไปบ่ลามาบ่บอกลูกเมียก็แม่นได้แบบนี้อ้ายเกิ่งเอ้ยหรือเจ้าสิบอกแต่ว่าเมียเจ้านี่ลืม
เมียเมียลืมเราก็ว่าเราบอก
หรือเจ้าบ่ได้บอก เออ
ก็ฮู้อยู่นางลอยไปได้ได
และเจ้าว่าบอกอันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน
อ่า
เมียนี่อาจจะความจำบ่ดีคือผัว
อ๋อ
สติบ่ดีปั๊มๆเป๊อๆอืม
แล้วเพิ่นว่าแนวใดมื้อนั้นเพิ่นว่าแนวใดวะเพิ่นอัน
นั่นน่ะ
ใคร
นี้เพิ่นว่าเพิ่นว่า
เอากับว่าจะไปถิ่นผี
อืมบ่ไปที่ผี
มาเมืองใหม่มายังโอ้
ที่ผี ที่ผีแล้วสิมา
ยังบ่ได้มาเลยว่าซั่นขึ้นเฮือนมา
อ่า
ยังบ่มาเลยว่าข่อยถาเบิดคืนว่ะย่านผีอีกล็อกประตูไว้เบิดคู่ประตูว่ะโอ้ยว่าก็เลยหัวควันเพิ่นล็อกไปสร้างว่าประตูบ่ได้นั่น
อืม เอ้าข้อยเห็นว่าเรากินยาก็เราบอกบอกให้กินยามื้อละอันมื้อละเม็ดเราก็ตอกมื้อสองเม็ด
ย่านว่ะ เราต้องพยายามบอกสั่นแหละ
อันแล้วข้อยเชื่องไว้ปะอยู่ในท้องอันนี้ข้อยสิให้
มันยังก็คือดุกินแต่ยา
อาๆๆสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละ
ข้อย ข้อยให้เพิ่นกินแบบนั้นแบบนี้ข้อยสิเอาไว้ยานำ
และก็มีแบบ อ่ะ EP ต่อไปพู้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิให้เพิ่นไปหากินมาให้เมียก่อนเอาสบายดีก่อนอ้ายเกิ่ง
สบายดีสบายดี
สบายดีบุบุญเพ็งโดยๆๆ
สบายดี